เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่8เหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์การงานนะคะนำเงินทองมาให้คุณนะคะ มีความก้าวหน้าบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือทำมาค้าขายอะไรต่างๆ หรืองานอิสระนะคะทำธุรกิจการค้าของคุณก็ถือว่าหยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะ ดูจากหน้าไพ่คุณก็ทราบดีนะคะว่ามันจะต้อง อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่หยิบจับอะไรก็ถือว่าได้เงินได้ทองนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้กำไรจากการทำมาค้าขายนะคะ แล้วก็ทำการทำธุรกิจของคุณนะคะ อาจจะมีโชคฟุกๆเข้ามาจากการเสี่ยงโชคบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคจากการขายทรัพย์สินมรดกหรือเป็นนายหน้านะคะ ค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือโดยเฉพาะการเล่นหุ้นนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีกำไรจากการค้าหุ้นนะคะ สำหรับเรื่องการเงินโชคลาภก็พูดไปแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบไม่มีปัญหานะคะ อาจจะมีการสอบแข่งขันนะคะ ไปเรียนต่ออย่างนี้นะคะ สอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ หรือสอบแข่งขันเพิ่ม skill อะไรบางตัวนะคะ ก็ถือว่าน้องจะได้ชัยชนะจากการแข่งขันนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือคนที่คบหากันก็อาจจะสร้างฐานะร่วมกันนะคะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะแต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ อาจจะบางคนก็แต่งงานแต่งการแล้วนะคะ สร้างครอบครัวนะคะ อาจจะมีแผนที่จะต้องใช้เงินในการซื้อทรัพย์สินมรดกอะไรบางตัวนะคะ ทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องรถยนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์แล้วนะคะ ที่จะได้ซื้อที่จะมีบ้านมีช่องมีสิ่งที่เราต้องการนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้คนที่ full option นะคะเข้ามาคบหาคุณเขาอาจจะมีฐานะดีนะคะ หรืออาจจะมาช่วยเหลือให้เรามี ลู่ทางทำมาหากินหรือมาลงทุนนะคะ หรือคบหาเราในแบบให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์นี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารนะคะก็เป็นคนที่ มีภาวะที่เป็นคนเจ้าระเบียบนิดนึงนะคะ หรือช่วงนี้สำหรับหน้าที่การงานของเรานะคะ ก็จัดระเบียบได้ด้วยดีนะคะ จัดสรรเวลาได้ดีนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้หน้าที่การงานของเราอยู่ตัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่ การงานลงตัวนะคะ ธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่า เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ อยู่ในจุดที่เราเซตระบบมาด้วยดีแล้วนะคะ ก็ เงินทองก็เข้ามาเรื่อยๆจากการทำธุรกิจการค้าไม่ว่างานซื้อมาขายไปหรืองานบริการอะไรต่างๆนะคะแล้วก็หน้าที่การงานของคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะแม้แต่คนที่ทำงานอิสระนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะการเงินการงานก็ไม่ได้ขาดอะไรนะคะไม่ได้ขาด ที่จะต้องมีอุปสรรคปัญหาเข้ามานะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะปัญหาอุปสรรคคุณสามารถฟันฝ่าได้งั้นนะคะแล้วก็การเงินการทองไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะการเงินโชคลาภนะคะคุณก็อาจจะมีโชคจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะคะหรือจะได้เงินจากงานพิเศษนะคะจ็อบพิเศษนะคะค้าขายในออนไลน์หรือขายของตามตลาดนัดนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะหรือทำขนมขายนะคะ pre-order อย่างเงี้ยนะคะสำหรับการเรียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะน้องๆก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะน้องก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนก็ชิวๆนะคะไม่ได้กดดันตัวเองการเรียนไปได้เรื่อยๆนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็คบกันอย่างราบรื่นนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะพูดจากันเข้าอกเข้าใจนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีการเอื้ออาทรรักซึ่งกันและกันนะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้อาจจะพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ คุณอาจจะมีสเปคสูงนิดนึงนะคะแต่ก็ได้พบเจอนะคะได้เรียนรู้กับใครบางคนที่คุณถูกใจนะคะก็อยู่ที่เจ้าชะตาแล้วนะคะว่าจะถูกใจเขาไหมนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะก็ถือว่าช่วงนี้หน้าที่การงานของเราอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะหรือบางคนทำธุรกิจค้าขายก็นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะหรือบางคนมีงานบริการนะคะอาจจะลูกค้าเป็นคนต่างชาติเข้ามาใช้บริการเรานะคะก็ถือว่าเงินทองก็ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะไม่ได้มี ปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะปัญหาอุปสรรคบางคนก็อาจจะจากการเดินทางที่จะต้องไปดูงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะอาจจะต้องเดินทางเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็ขยายตลาดอย่างนี้นะคะบางคนทำธุรกิจก็ไปพบปะลูกค้านะคะช่วงปีใหม่นะคะไป ลักษณะผูกสัมพันธ์ทำไมตรีนะคะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะคะอาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆนะคะหรือต่างประเทศนี้ก็ได้นะคะหรือไปไหว้พระอย่างนี้นะคะก็ถือว่าการเงินโชคลาภก็จะมาจากทางไกลนะคะก็ถือว่าเวลาคุณเดินทางก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเผื่อจะมีโชคลาภดีๆนะคะสำหรับการเรียนนะคะบางคนก็อาจจะจบการศึกษาแล้วอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะหรือสอบ เข้ามหาวิทยาลัยนะคะไปเรียนไกลๆอย่างนี้นะคะก็วิกฤตเป็นโอกาสนะคะได้เรียนรู้โลกกว้างขึ้นอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับความรักนะคะคุณอาจจะคนที่มีคู่นะคะอาจจะคบหากับคนต่างชาตินะคะหรือบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการแล้วไปอยู่ที่ต่างประเทศไปไปมาๆระหว่างบ้านเรากับต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณอาจจะพบรักจากโลกออนไลน์นะคะพบรักจากการท่องเที่ยวเดินทางนะคะหรือพบรักกับคนต่างชาตินะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อยๆพัฒนาในการคบหาไปนะคะไม่ได้มีอะไรร้ายนะคะเพราะเจ้าชะตาก็เป็นคน ที่คิดพิจารณารอบคอบแล้วนะคะในการคบหานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะก็ถือว่า คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการงานมีความสามารถนะคะรอบด้านไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะล้วนประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะคะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายนะคะคุณได้ผ่านพ้นมันไปหมดแล้วนะคะแล้วคุณไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรคุณสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะการเงินโชคลาภนะคะก็จะได้จากความสามารถของคุณล้วนๆนะคะไม่มีใครมาช่วยคุณนะคะคุณเป็นคนที่ต่อสู้ฟันฝ่าด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะมีความสามารถรอบด้านนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคุณสามารถที่จะจัดการได้ทั้งหมดนะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะอาจจะมีโชคฟุกๆจากการทำธุรกิจบางตัวอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องก็เป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะราชาถือไม้เท้าก็ถือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ต้องทำให้เข้าใจให้ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ได้นะคะ สำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็มุ่งมั่นตั้งใจสร้างฐานะร่วมกันนะคะบางคนมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะบางคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้วแต่งงานแต่งการแล้วนะคะก็ถือว่าสร้างฐานะร่วมกันนะคะหรือบางคนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะทำมาค้าขายดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะแล้วก็สร้างความมั่นคงให้ชีวิตคู่ของเรานะคะสำหรับความรักคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณอาจจะทำงานหนักเกินไปนะคะไม่ได้มองใครหรืออาจจะพบเจอความรักในแบบที่คอนเน็กกันในเรื่องระหว่างหน่วยงานอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือทำมาค้าขายติดต่อซื้อขายกันอย่างนี้นะคะคุณก็จะได้พบเจอคู่จากการงานอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนเลยนะคะก็อาจจะทำงานหนักจนไม่ได้มองหาคู่เลยนะคะก็ถือว่าอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนนะคะเราค่อยมองหาคู่ทีหลังนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่จุดเมนนะคะก็ถือว่าไพ่พิพากษานะคะเป็นอะไรที่ดีนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคตลอดนะคะแต่จากนี้ไปปัญหาอุปสรรคก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะไม่ว่า จะมีเรื่องอะไรคุณจะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะปัญหาอุปสรรคมันจะผ่านพ้นไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะเนื่องจากคุณต่อสู้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะการเงินการทองโชคลาภก็เริ่มเข้ามาแล้วบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะก็เงียบๆนะคะจากนี้ไปก็จะถือว่าปังแล้วเงินทองไหลมาเทมาแล้วนะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะมีโชคฟุกๆเข้ามาในชีวิตคุณตลอดแล้วนะคะไม่ว่าจะโชคใหญ่โชคเล็กนะคะมันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะอยู่ที่ บุญของแต่ละคนนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีบางคนอาจจะ ตัดสินใจออกจากงานมาทำธุรกิจนะคะหรือบางคนก็อาจจะ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงธุรกิจเลยนะคะจากธุรกิจหนึ่งเปลี่ยนเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะก็จะมีความก้าวหน้าแน่นอนนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้นะคะน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะผลการเรียนผลการสอบมันก็กระเตื้องขึ้นนะคะออกมายอดเยี่ยมแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะไม่เข้าใจกันมีเรื่องเข้าใจผิดกันก็จะหวนกลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะคะพูดกันรู้เรื่องเข้าใจกันรักกันเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะหรือจะพบเจอคู่ที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคู่แท้แล้วนะคะพบเจอคนที่อยู่ในสเปคคุณนะคะทำให้หัวใจคุณเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่6เหรียญนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราในเรื่องของ การเงินการทองนะคะช่วยเหลือให้เงินทุนมาเปิดธุรกิจการค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนกู้ยืมจากแบงค์นะคะมีภาวะที่จะต้องกู้ยืมแบงค์นะคะขอสินเชื่อจากแบงค์ขอ กู้จากสหกรณ์นะคะขอกู้จากกองทุนหมู่บ้านอะไรต่างๆนะคะคุณก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้เงินได้ทองมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือ ลงทุนในธุรกิจการค้านะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะหรือบางคนก็ได้ช่องทางทำมาหากินมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงนะคะแนะนำแนวทางให้เรา ได้ช่องทางทำมาหากินที่ดีนะคะหรือบางคนทำงานประจำนะคะหรือรับราชการนะคะก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะการเงินโชคลาภก็ได้จาก คนใกล้ตัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ให้เราได้เงินได้ทองอย่างนี้ก็ได้นะคะการเรียนเช่นกันนะคะได้การช่วยเหลือจากอาจารย์นะคะได้การช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะคะช่วยกันติวให้กันเราก็ติวให้เขาเขาก็ติวให้เราอย่างนี้นะคะผลการเรียนผลการสอบก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันเข้าอกเข้าใจกันด้วยดีนะคะมีการเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่อบอุ่นความรักที่ เรามีที่ปรึกษานะคะมีใครอยู่ข้างๆเราอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอนะคะ คู่ในแบบที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือมาเป็นเพื่อนฝูงกันก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นความรักทีหลังนะคะก็ถือว่ามีความมั่นคงและแสดงความจริงใจในการคบหานะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่เมจิเชียนค่ะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะได้อะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะสิ่งที่หวังไว้อาจจะไม่ได้นะคะจะได้ในสิ่งที่ไม่หวังนะคะแต่ก็ดีกว่าสิ่งที่หวังไว้นะคะก็ถือว่าคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะก็ถือว่าอยู่กับปัจจุบันนะคะการเงินการทองการงานนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอาจจะการเงินโชคลาภนะคะได้โชคฟุกๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะแต่มันก็มีทริคนิดนึงนะคะมีเคสนิดนึงก็คือเราอย่าไปนั่งเฝ้ารอนะคะทำเป็นลืมๆไปไม่ต้องไปอยากได้มากนะคะแล้วคุณจะได้นะคะถ้าคุณเฝ้ารอแล้วอยากได้แบบเป็นจริงเป็นจังนะคะมันก็จะช้าออกไปนะคะทำอะไรลืมๆไปเดี๋ยวคุณก็จะได้แน่นอนนะคะไม่ว่าจะการงานบางคนหวังที่จะเข้าบริษัทชั้นนำนะคะ รับราชการได้นะคะสอบเข้ารับราชการได้ก็ทำหน้าที่ไปนะคะไปสมัครงานไว้นะคะหรือสอบไว้นะคะก็ทำนู่นทำนี่ลืมๆไปเดี๋ยวก็ได้เองนะคะไม่ต้องไปนั่งเฝ้ารอนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะการงานก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะได้ตำแหน่งมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือค้าขายได้กำไรแบบ ดีเลยแบบที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอย่างนี้นะคะมีช่องทางทำกินใหม่ๆที่ดีนะคะทำความร่ำรวยให้เราได้เลยนะคะช่วงนี้อาจจะมีเซนส์ดีหน่อยนะคะฝันดีนะคะได้โชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะน้องๆเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะติดจะขี้เกียจนิดนึงอาจจะเบื่อเซ็งๆนะคะถ้าเบื่อเซ็งๆก็ แบบ นั่งฟังเพลงดูหนังไปนะคะแล้วก็พอสบายใจขึ้นก็ค่อยกลับมาอ่านหนังสือนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะยังไงคุณเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วคุณเป็นคนฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวยังไงก็ดีเยี่ยมแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่ก่อนหน้าที่จะมาคบหากันนะคะคุณอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคู่ในแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะบางทีก็เจอจากการเดินทางเดินเดินอยู่ก็เจอกันหรืออยู่ๆก็มีคนทักเข้ามาในแบบที่คุณรู้สึกว่าก็ถูกชะตาอย่างนี้นะคะคุยกันก็เข้าอกเข้าใจกันดีอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะค่อยๆคบหากันไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ